ครับผมอันนี้ก็เป็นไม้อัดเนาะไม้อัดไผ่อัดหนาขนาดประมาณ1 มิลหรือ1 มิลอย่างเงี้ยนะ นี่นะครับที่อันนี้ก็จะจัดส่งทั่วประเทศเลยอันนี้จะเคลือบแข็งหมดเลยครับเนี่ย เคลือบแข็งมัน จะไม่อ่อนนะครับนี่นะเนี่ยครับ คือเวลาเราเอาพี่ๆที่ทำเป็นพวกบ้านไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่อย่างเงี้ย ก็จะจัดส่งให้พี่ๆเขาเป็น ตามนี้เลยเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะจัดส่งให้กับพี่ๆทั่วประเทศเนาะมันจะมีด้านเรียบทั้งสองด้านอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยนะครับ ก็จะอัดเวลาสานมานี่ก็จะสานใส่ให้พี่เขาไปอยู่สองชั้นอย่างเงี้ย อัดกาวเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยอัดกาวเคลือบแข็งให้พี่เวลาเราตัดนี้ตรงนี้มันจะไม่ยุ่ยนะครับเนี่ย ครับผมมันจะแน่นเพราะเราผมอัดกาวไว้ไปเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ ส่วนมากเขาเอาพี่เอาไปทำเพดานนะ ทำเพดานทำหลังคาทำอะไรไป ประมาณนี้ครับผม งานที่ว่าจะเอาไปใช้งานแต่ละอย่างแต่ละด้านแต่ละอย่างแต่ละด้านอย่างเงี้ยครับผมงานไผ่อัดนี่นะ ไผ่อัดนี้มันยังไงดีอ่ะมันอยู่ที่ความชอบของคนนะเนาะอันนี้ก็ส่วนมากก็เป็นชุมชนที่สานอย่างเงี้ยครับผมสานครับพี่ๆบางคนก็สานแล้วก็เอามาขึ้นรูปอัดกาวเคลือบแข็งอย่างเงี้ยอันนี้เป็นขนาด1 มิลทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย ที่ว่ารอจัดส่งให้กับพี่ๆเขาที่ทำสต็อกไว้อย่างเงี้ยเนาะพี่ๆหลายๆคนหลายๆท่านเอาไปจำหน่ายเนาะเอาไปจำหน่ายแล้วก็จัดม้วนส่งให้ม้วนส่งให้ทีละ200-300 แผ่น400 แผ่นอย่างเงี้ยครับผม งานไผ่อัดนี้ มันอยู่อีกกลุ่มหนึ่งเนาะแต่ว่ามันทนกว่าไม้อัดเยอะมากครับเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นไม้ไผ่เลยอย่างเงี้ยนะครับผมทนบางพี่ว่าโอ้ย1 มิลอันนี้ทำผนังได้ไหมทำได้ครับผมเนี่ย นะครับผมอันนี้เป็น1 มิลทั้งหมดเลยเนาะ ที่ว่าทำเวลาผมเอาไป ออกบูธอย่างเงี้ยเอาไปออกบูธจัดจำหน่ายจัดแสดงสินค้าผมก็เอาตัวนี้ไปทำฝ้าทำเพดานทำป้ายทำโครงงานทำที่ว่าเอาแปะนู่นแปะนี่ได้อย่างเงี้ยครับผมอันนี้มันมีความหนาอยู่เนาะ ตัวนี้มันง่ายต่อการจัดส่งและสะดวกต่อการจัดส่งเพราะว่าตอนนี้มัน จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยงานตัวนี้นะไม้ไผ่ตัวนี้นะครับเพราะว่าความหนา อะไรที่มันพอได้เท่าที่ผมจัดเป็นม้วนแล้วจัดส่งให้พี่เขาได้เนาะ งานที่ว่าพี่ๆคนไหนอยากได้นะก็ติดต่อมาได้ครับผมสถานที่บ้านผมก็อยู่ที่ 140/1 หมู่ที่ 6 ตำบลป่าเมี่ยงนะครับผมอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมกับงานไผ่สานอัดแผ่นนะครับผม งานตัวนี้รับประกันได้ครับผมรับประกันเรื่องมอดนะ รับประกันเรื่องมอดเวลาถ้าตอนนี้ถ้าเหมาะกับงานอยู่ในร่มถ้าโดนฝนบ้าง โดนฝนมันถ้าโดนฝนเยอะๆ ก็เกิดรานะถ้าโดนฝนจังๆไม่ได้พี่ๆบางคนแบบว่าเอาไปคุมฝนได้ไหมผมว่ามันก็ไม่ได้นะเป็นงานพวกงานเฟอร์นิเจอร์งาน built-in งานตกแต่งงานตู้งานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ไปอีกงานอีกอันหนึ่งนะครับผมยังไงก็ติดต่อผมมาได้นะเบอร์โทรผมก็เบอร์โทร 0899502128 นะครับ